สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับมาอัปเดตบรรยากาศการจราจร ขาขึ้นเขาช่องตะโกต่อนะครับ ผมอยู่ บริเวณจุดพักรถนะครับก้อนหอดตลาดโคกอีโดยนะครับหางแถวตอนนี้อยู่หน้าปั๊มแก๊สนะครับหางแถวอยู่หน้าปั๊มแก๊สเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งครับผม หางแถวอยู่หน้าปั๊มแก๊สเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ นะครับไปต่อเฮา สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ไล่สดให้เบิ้งการจราจรในเขาช่องตะโก ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสระแก้วนะครับ ปริมาณรถหลายนะครับขาขึ้นนะครับ อ่านคอมเมนต์บ่ได้ขออภัยเด้อมื้อนี้ครับรถผู้เดียวบ่มีมือจับคลาดนะครับใส่ ต้องขอขอบรถคุณตำรวจนะตำรวจโนนดินแดงนะครับที่มอบรถมาให้รายงานการจราจรนะครับผม นี่ ผมไปไม่ค่อยสะดวกนะพี่น้องเพราะว่ารถของพี่ตำรวจเป็นรถคาดนะครับ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทางขึ้นเขาช่องตะโกนะครับจังหวัดสระแก้ว ไม่มีครับไม่มีอุบัติเหตุครับ เป็นการจราจรปกตินะครับเพราะว่าปริมาณรถหลาย รถสะสมนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่พี่น้องกลับบ้านและพี่น้องกลับบ้าน อ่านคอมเมนต์บ่ทันขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไล่สดจับรถมือเดียวพร้อมเอ่อเป็นรถตัวผู้มีคาดเด้อ นี่คือตลาดโคกอีโดยนะครับปริมาณรถ หลายนะครับแต่เคลื่อนตัวได้ นะครับเปิดสองช่องจราจรขาขึ้นนะครับ เวลานี้นะครับเปิดสองช่องจราจรขาขึ้นนะครับ หยังล่ะไม่หยังล่ะ อย่าต่ำด่ากันเด้อ แมนครับว่าหารถติดตอนนี้เจ้าหน้าที่ระบายรถขึ้นมาทั้งเขาช่องตะโกแบบวิ่งได้โล่งๆเลยนะครับ นะครับโล่งๆขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยเขาช่องตะโกมาก็จะโล่งๆนะครับเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ถนนก็จะโล่งๆนะครับ นี่ครับส่วนขาลง ขาลงก็หยุดสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับขาลงไม่นานนะครับไม่นาน นะครับเข้าเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะโล่งๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ ก็เป็นการไลฟ์สดแจ้งข่าว แจ้งข่าวให้พี่น้องที่ใส่รถใส่ถนนได้รับทราบนะครับผม นะครับพอขึ้นเขาช่องตะโกมาแล้วนะครับ สลับขึ้นทีละครึ่งชั่วโมงแม่เราครับผมสลับขึ้นลงทีละชั่วโมงนะครับการไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับทราบในมื้อนี้นะครับงานการจราจรนี่กะบ่ายสองครึ่งแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการไลฟ์สดแล้วเข้าบ้านก่อนกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวติดตามสถานการณ์ใหม่ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนในการ ไลฟ์สดในวันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโนนดินแดงนะครับขอบคุณครับ